สวัสดีครับโค้ชบูครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับผม สวัสดีปีใหม่เช่นกันครับโค้ชสบายดีนะฮะ
สบายดีครับ
ครับผมโค้ชบูก็คือคุณชำนาญแพรขุนทดนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนของอุตรดิตถ์ศักดิ์สยาม เอฟ ซี ในส่วนของวันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะฮะที่ให้โอกาสกับHIMSANAMตั้งวงเล่าได้มีโอกาสพูดคุยพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ยินดีครับ
ครับผมโค้ชครับในส่วนของการเข้ามาทำหน้าที่กับอุตรดิตถ์ศักดิ์สยาม เอฟ ซี แล้วก็ ต้องบอกว่าผลงานออกสตาร์ทในเลขสองนี่ ไม่พูดถึงไม่ได้อะถ้าพูดถึงอะนะโดยเฉพาะโดยเฉพาะเกมล่าสุดนี่คุณเปิดบ้านถล่มน่านไปถึง
ครับ
ห้าหนึ่ง ด้วยเนี่ยสกอร์แบบนี้นี่คงต้องขอจับมานั่งคุยกันหน่อยเพราะว่าช่วง ก่อนหน้านี้ก็คือมีการพัก หลังจากที่ออกสตาร์ทเลขสองมาสองเกมเนาะนะครับ
ครับผมครับ
อ่าแล้วก็มาพักปีใหม่นะครับ คิดว่าฟอร์มยังคงจะดีต่อเนื่องไหมเพราะว่าออกสตาร์ทเลขสองสวยจริงๆ
ก็ จริงๆเราต้องต้องชมน้องๆทุกคนนะครับที่ฟอร์มออกมาดีอย่างนี้แล้วผู้บริหารท่านท่านใส่ใจท่านมีความมุ่งมั่น
ครับ ครับ
และได้มาดูดูเราฝึกซ้อมทุกวันเราฝึกซ้อมต่างๆผู้บริหารท่านไม่ทิ้งมาดูเราฝึกซ้อมแทบทุกวัน
อ๋อเหรอ
ผมยังคิดว่าฟอร์มน้องๆน่าจะไปได้อีกเยอะครับไปได้ไปได้ครับเพราะว่าด้วยด้วยด้วยคุณภาพผู้เล่นที่น้องเขามีกันนะครับ
อ่าคือคือ
ความสามารถเขามีอยู่แล้วครับ
คือผมขอย้อนนิดนึงแล้วกันว่าจริงๆเนี่ยฟอร์มมันจะเริ่ม เรียกได้ว่าออกสตาร์ทเลขสองมาเนี่ยชนะสองเกม นะครับโดยการไปเยือนกำแพงในชนะ สองศูนย์ แล้วก็เกมล่าสุดก็คือ มีงานเปิดตัวสโมสรด้วยใช่ไหมวันนั้นถูกไหมครับ
ใช่ครับผมครับผม
อ่าแล้วก็เขาจัดเพื่อคุณไหมเนี่ย <laughs> ฮะ
<laughs> ก็จริงๆแล้วเนี่ยครับเหมือนกับว่าเขาไม่เปิดตัวผมสักครั้งเขาจะรอเปิดตัววันนั้นแหละครับถึงว่าไม่ไม่จับไม่ยังไม่มีการเปิดตัวไปเปิดวันพอดีครับเขารอวันนั้นครับ
ใช่ เออดูเหมือนเออเหมือนเหมือนมั่นใจมากเลยก็เลยเปิดตัววันนั้นก็เลยอัดน่านไปถึง ห้าหนึ่ง เลย
อ๋อครับ
นะแล้วก็ถ้าพูดถึงถ้านับต่อเนื่องมาตั้งแต่ปลายเลขเอ่อเลขแรกเนี่ยก็เท่ากับว่าอุตรดิตถ์ตอนนี้ชนะสามเกมติด อันดับอาจจะเรียกได้ว่าขึ้นมาเบียดด้วยและที่สำคัญก็คือลดช่องว่างของพวกทีมที่นำเราอยู่ตอนนี้
ครับ ครับผมครับ
นะถ้าพูดถึงนะครับเพราะนั้นเคยต้องถามหน่อยว่าอะไรคือจุดที่ทำให้คุณเข้ามาเปลี่ยนทีม เพราะว่าเอากันตรงๆก็คือถ้าใครเป็นแฟนอุตรดิตถ์เนี่ยน่าจะเป็น ส่วนหนึ่งก็คือหลายคนน่าจะพอทราบว่าช่วงปลายเลขเนี่ยมันเหมือนมีความหมิ่นเหม่ว่าทีมไปต่อไหมหรือจะเอายังไงหรือจะสู้ไม่สู้แต่ปรากฏว่าเหมือนบูเข้ามาเลยทำให้ทุกอย่างมันดูลงตัวมากขึ้นไหมครับ
ครับผม ต้องต้องย้อนไปว่าเอ่อแมตช์สุดท้ายก่อนปิดเลกครับพอดีช่วงนั้นผมได้มีการ เอ่อได้ เอ่อออกจากทีมพิษณุโลกครับแล้วมันมีเวลาว่างผมว่างผมก็เลยมาเยี่ยมเยือน
อืม
ท่านอัยการครับ
ครับ
มาเยี่ยมมาเยือนท่านเรามาเยือน
ท่านอัยการอ๋องนะ อ่า
ท่านอัยการอ๋องครับ
ครับครับ
มาเยือนท่านแล้วก็มาหาพ่อกำนันพอดี
อ่าพ่อกำนันในที่นี้คือแฟนบอลอาจจะไม่รู้จักแต่ถ้าเราบอกว่าพ่อกำนันโรจน์ซึ่งถือว่าอยู่กับอุตรดิตถ์มานานนี่น่าจะพอรู้จักพ่อกำนันนี่คือพ่อกำนันโรจน์นะ
เรียนว่า ใช่ครับพ่อกำนันวิโรจน์ครับ
อ่า
เรามีความผูกพันกัน
พ่อของอัยการอ๋องอีกทีนะฮะ
ใช่ครับ
อ่าอ่าอ่า
มีความผูกพันกันเมื่อเมื่อเมื่อก่อนสมัยที่ผมเป็นนักฟุตบอลเราเรามีความผูกพันกันอยู่
อ๋อ
ก็เลยมา ก็เลยมามาเยือนท่านพอดี ช่วงเย็นอัยการอ๋องชวนมานั่งสังสรรค์กันหน่อยนึง
ครับครับ
ก็เลยมีโอกาสได้คุยกับท่านท่านเลยว่า
ฮัลโหลครับ
ก่อนแมตช์สุดท้ายเนี่ยก่อนปิดเลกเนี่ยบูลองช่วยหน่อยเพราะ
อ่า
เรามาช่วย เพิ่มเพิ่มเติมหน่อยครับครับก็มาในแทคติกนิดหน่อยก็เข้ามาดูน้องๆซ้อมสักสามสักสามสี่วันครับดูก่อนก่อนแข่งแมตช์สุดท้ายกับนอร์เทิร์นอ่านอร์เทิร์นตากครับ
อืมอืม อืม
ก็บังเอิญว่าวันนั้นผลมันเป็นเป็นใจทำให้เราชนะชนะ
ใช่ใช่
ท่านก็เลยมีความหวังว่าเออเราน่าจะเรียกศรัทธากลับมาคืนนะเรียกศรัทธากลับมาคืนโดยที่
อ่า
แฟนบอลมันลดน้อยลงไปแกว่างี้ทำยังไงให้แฟนบอลกลับมาเหมือนเดิม
ใช่ ครับ
ก็บอก ก็เลยมีการนั่งสังสรรค์นั่งอะไรกันนิดหน่อยก็เลยนั่นแหละครับท่านก็เลยตกลงให้ผมช่วยเลยครับผมก็เลยเอาครับท่านช่วยช่วยก็ช่วยครับนี่ครับ
อ่าอ่านั่นคือนั่นคือที่มาที่ไปนะครับนั่นคือที่มาที่ไป
ใช่ครับ
สไตล์ของโค้ชบูเนี่ย
ครับ
ข้ามาคนเดียวใครที่เคยทำงานกับโค้ชบูจะพอทราบว่า
ครับผม
โค้ชบูเนี่ยมักจะไม่เคยมีเอาสตาฟไปด้วยหรือแม้กระทั่งอย่างนักเตะคู่บุญถูกไหม
ครับผมครับ
อ่าสไตล์ที่มาใช้กับอุดิตก็ยังคงโครงแบบนี้อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับผมครับ
อ่าคือสตาฟไม่มีการเปลี่ยนแปลง
ครับให้เขาโครงสร้างเขาดีอยู่แล้วครับเราเขาเข้ามาช่วยครับมันทุกครั้งที่ผมไปที่ไหนก็ช่าง
อ่า อ่า
มันมันเป็นอย่างนี้ประจำแล้วก็มันก็จะเกิดปัญหาแต่ผมคิดว่าผมผมช่วยได้ผมเอาความรู้มาให้เขาครับผมบอกอย่างนี้ครับ
อ่าอ่า อ่าเพราะว่าอย่างโครงสร้างของนักเตะพอผมเข้าใจว่าน่าจะมีสัญญาณส่งไปทางจากผู้บริหารก็เลยดูเหมือนว่าตัวแกนหลักสำคัญของทีมไม่ว่าจะเป็นเจ้าหนุ่มฉัตรชัยภูฟ้าอะไรพวกนี้นะหรือไม่ทั้งเตโชนันผู้รักษาประตูเนี่ยก็ยังคงอยู่กับทีม แล้วที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือ การเติมเข้ามาของนักเตะใหม่ ดูเหมือนว่า
ครับ
คุณได้ของดีมาหลายคนเลยอ่ะหนึ่งอ่ะผมไล่นิดหนึ่งแล้วกันเนาะประภาสรัตนดีใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วเจ้ามิ้วณัฐพงษ์มีมณีอันนี้ก็เหมือนเคยเล่นอุตรดิตถ์แล้วกลับจากน่านมาเล่นให้กับอุตรดิตถ์อีกครั้งหนึ่งเนาะประภาสนี่ก็จะบอกว่าย้ายตามคุณมานี่ได้ไหม
ครับผมครับ ครับ ครับผมครับ
อ่า
ไม่ครับพอดีว่าไม่ย้ายตามครับเพราะว่าน้องเขา เขาทาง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 ทีมเก่าเขาไม่ได้ต่อสัญญาน้องเขาแล้วน้องเขาไปซ้อมที่
อ๋อ
น้องเขาไปซ้อมที่จังหวัดตราดซ้อมตราด
อ่า
จ่าฝูงอยู่บังเอิญว่าทางนั้นก็ยังไม่เซ็นสัญญาน้องเขาก็ห่วงว่าจะไม่มีทีมเล่นก็เลยว่านะ ก็เลยว่า
อ่า
อยากมาอยู่กันนะก็เลยเอามาช่วยกันครับนั้นโค้งสุดท้ายแล้วครับที่เขากลับมาหาผมครับ
อ่าอ่า อ่านะ นะเลย เลยเหมือนเหมือนเหมือนโครงสร้างมันกลับมาทำให้ดูกลมกล่อมด้วยแล้วยังไม่ยังไม่พออย่างจักรินทองพันช่างอย่างเงี้ยอ่ะดาวรุ่งก็อ่ะมาอยู่กับคุณด้วยถูกไหม
ครับ
เออแล้วอย่างที่สำคัญก็คือ
อันนั้นเส้นตายสุดท้ายเลยครับ
<laughs> นั่นแหละสิแล้วก็ยังไม่พอพวกต่างชาติซึ่งอุดิตในเลขแรกเนี่ยอาจจะมีแต่ไม่ค่อย
ครับ
work เท่าไหร่แต่ปรากฏว่าไปใจไปได้อย่างแซดนี่เนาะแซดนี่เนี่ยก็เคยเล่นเชียงใหม่เอฟซีมาแล้วด้วยเนาะหรือแม้กระทั่งอย่างท่านของวังของอเดลวาฮิดอย่างเงี้ย
ครับ ครับครับ
มันเลยทำให้ดูเหมือนว่าการผสมผสานระหว่างนักเตะที่อุดิตเขามีอยู่แล้วกับนักเตะที่เข้ามาใหม่เนี่ย
ครับ
คุณทำยังไงเพื่อให้จูนกันได้เร็วเหลือเกิน
ครับผมครับ คุยครับพูดคุยกันเรียกมานั่งพูดคุยกันว่า เป้าหมายเราที่พวกคุณมาตรงเนี้ยมาช่วยผมตรงนี้มาช่วยทีมตรงเนี้ยเป้าหมายเราคืออะไรเราคุยกันก่อนแล้ว
ครับ
นะครับ ก็ได้พูดคุยกันว่าถ้าเราสามารถที่จะ อยากจะสร้างโปรไฟล์เราต้องทำงาน หนักร่วมกันมานั่งคุยกันปรึกษากันครับอย่าง
ครับ ครับ
นั้นนี่จริงๆแล้วเนี่ยก่อนนั้นน่าจะมีข่าวได้ว่าทีมจะเขาจะยกเขาจะเอ่อจะยกเลิกจะไม่เล่นอะไรต่างแต่พอดีเข้าผมเข้ามาน้องๆก็รู้ว่าผมเข้ามาก็เลยกลับมากันหมดครับอย่างพอรู้เราเข้ามาน้องเขาอยากร่วมงานกับเรานานแล้วเราก็ถือว่าโอ้โชคดีเราที่ได้ร่วมงานช่วยให้น้องช่วยๆกันหน่อยพวกเราพวกเราต้องช่วยกัน
อืมใช่ อืม อืม
ครับ ส่วนในรายของวาลิกนี่ครับวาลิกนี่คือต้องต้องเป็นผู้ช่วยโค้ชครับเขาเขาเคยเล่นด้วยกันมาเขาช่วยแนะนำมาเอามาช่วย
อ๋อ
วาลิกวาลิกที่ว่ามาจากตรังครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็ส่วนแซดนี่เนี่ยแซดนี่คือสุดท้ายดีลสุดท้ายแล้วที่เราจะปิดตลาดตอนนั้นครับเขาเขาก็
อืม
เอเย่นกันต่างๆมาก็ส่วนตัวแล้วเขาบอกเขารู้จักผมสมัยที่ผมเป็นโค้ชที่อยู่ลำพูนแล้วครับเขารู้จักผมมาอยู่เขาก็เลยอยากร่วมมาร่วมงานแล้วมันได้พูดคุยกันก็ไปด้วยกันได้ครับช่วงนี้ครับ
อ๋ออ่า นะเพราะอย่างเพราะอย่างที่บอกอะอย่างตัวของ
ถามว่าร่วมร่วม
เชิญเลยครับ
ครับคือจริงๆแล้วที่ว่าเราร่วมงานกันได้ตรงนี้น้องคือผมผมผมชื่นชมน้องๆทุกคนเลยว่าอันนี้เป็นความภูมิใจของการเป็นโค้ชซึ่งซึ่งเราเราซ้อมเทคนิคซ้อมทุกอย่างเนี่ยน้องเขาปฏิบัติตามได้ดีมากเขาเคร่งครัดกันดีมาก เราซ้อมให้เขาเราออกเราเราฝึกซ้อมไปร้อยเปอร์เซ็นต์เขานำมาใช้ได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ผลมันถึงออกมาได้ดีครับในการที่เราซ้อมมาใช้
อืม
training มาถึงวันวัน week เอามาใช้ในการแข่งขันแล้วน้องก็ทำได้ครับทำได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ในการที่
อืมอืมอืม
ที่เราซ้อมมันก็ ทำให้ผลมันออกมาได้ดี ครับอันนี้ต้องชื่นชมน้องๆทุกคนเลยครับ
ครับเพราะว่าอย่างอย่างอย่างหนุ่มไม่ต้องพูดถึงของเขานี่เป็นสินค้าขึ้นห้างอยู่แล้วเนาะตอนนี้ก็ขึ้นไปรั้งดาวซัลโวสูงสุดด้วยอย่างแซดนี่เองเข้ามาเขาก็ยิงได้ถึงสามประตูในสองเกมนะครับแล้วก็เกมดูเหมือนว่าคนที่เขาไปดูเขาก็คุยกับผมว่าเออดูมีมิติมากขึ้น
ครับ ครับ ครับ
ดูเหมือนจะลงตัวมากทีเดียวทีนี้เขาต้องถามแล้วฮะว่า
ครับผมครับ
เป้าหมายของโค้ชบูในเลขสองกับการนำพาอุตรดิตถ์เนี่ย จะเอายังไงดีครับ
จริงๆแล้วในเป้าหมายแรกเลยนะครับผมคุยน้องๆคุยกับทางท่านประธานสโมสรทางพี่อ๋องอัยการอ๋องว่าทำอย่างไรก็ได้ให้แฟนบอลกลับมาดูเราให้เหมือนเดิมให้เยอะที่สุด
อืมอืม
ทำอย่างไรก็ได้ให้อยู่ใน top four
อืม
คุณจะไปแชมเปี้ยนลีกหรือไม่ไปอันนั้นเป็นเป็น choice choice สุดท้ายที่มันมันมันอยู่ที่ผลผลสุดท้ายนะครับตรงนั้นว่ามันจะเป็นยังไง
ครับ ครับ
สิ่งแรกที่รีบต้องรีบทำที่สุดต้องให้แฟนบอลกลับมาดูให้เยอะที่สุดเรียกศรัทธากลับมาให้เยอะที่สุดท่านขอไว้
อืม อืม อืมอืม
เราก็เลยคุยกับน้องๆว่าพวกเราทำงานหนักกันอีกหน่อยได้ไหม
อืม
นะครับ ทำงานหนักหน่อยได้ไหมถ้าเกิดว่าเราไปได้ก็ดีไม่ไปไม่ได้น้าก็ไม่ได้ซีเรียสผมก็ไม่ได้ซีเรียสแต่ขอทุกคนทำงานร่วมกันให้หนักให้ศรัทธาแฟนบอลกลับมา
อ๋อ อืม
แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งคือถ้าเกิดพวกเราโชว์ผลงานได้มันก็เป็นโปรไฟล์ของพวกคุณ
อืม
โปรไฟล์คุณที่จะสามารถที่จะ ขยับในการมีทีมมีมี salary มีเงินขึ้นมาเพิ่มเติมมีทีมที่เลือกคุณได้คุณต้องโชว์ตอนนี้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่มันขาดหายไปคือถ้าคุณไม่ได้ไปแชมเปี้ยนลีกอีกสองสามเดือนสี่ห้าเดือนคุณจะไม่มีงานทำเลย
อ่า
น้องก็เลยทำงานร่วมกัน
อ่า อ่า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 ก็ก็ถือว่าจิตวิทยาคุณนี่ถือว่ายังยอดเยี่ยมเหมือนเดิมโค้ชบูนี่ผมชื่นชมเลย
ยัง ยัง
นะ
ยังครับ
เอ่ออีกอีกอย่างหนึ่งก็คือ การกลับมาเล่นที่หมอนไม้มันคือส่วนหนึ่งในการที่ทำให้เกิดความผลักดันไหมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าพูดถึงว่าเอ่อนะในในเลขแรกเนี่ยเอ่อเล่นในบ้านก็จริงแต่ไปเล่นที่แพร่เนาะถ้าพูดถึง
มากครับ ใช่ครับทุ่งโฮงครับ
อ่าแต่ตอน อ่าแต่ตอนเนี้ยถ้าพูดถึงเล่นในบ้านถึงแม้ว่าจะเหลือประมาณสี่เกมในการเล่นในบ้าน เล่นในหมอนไม้หมด
ครับ
ถูกไหม
ครับครับผมครับ
อันนี้คือส่วนหนึ่งใช่ไหมที่ทำให้ดูเหมือนว่าแฟนบอลก็ใกล้ชิดกับการกับการที่เข้ามาดูในสนามได้ง่ายขึ้นแล้วก็บวกกับผลงานล่าสุดตอนนี้
ครับ มันต้องขอบคุณแฟนบอลจริงครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็รอรอกันนานบางคนไม่สามารถเดินทางไปทุ่งโฮงได้ ก็อาจจะมีผลต่อต่อผลการแข่งขันของน้องๆซึ่งกำลังใจที่ที่ไม่ไม่ไม่มีมีไปน้อย
ครับ
แต่พอเรามาแข่งในบ้านทั้งสองนัดเนี่ยผมดูแล้วว่าแฟนบอลกลับมานี่เป็นกำลังใจให้มาก
อืม
เสียงเสียงที่เขาเชียร์ตะโกนเชียร์ต่างๆเนี่ยน้องทุกคนวิ่งไม่มีหยุดเลยครับผม ผมว่ามันเป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่เขารอคอยมานานแล้วครับ
อืม อืมอืมอืม
รอคอยที่จะกลับมาสนามหมอนไม้เพราะว่าสนามแห่งนี้มีมนต์ขลัง
อืมอืม
เพราะว่าอุตรดิตถ์เคยได้เป็นแชมป์ภาคมาสองสามครั้ง
ครับ
กองเชียร์ทุกคนแฟนคลับทุกคนเยอะมากต้องการที่จะมาดูครับ
ใช่
เป็นเป็นกำลังใจที่ดีครับหมอนไม้นี่ครับ
ผมผม อ่าอ่าผมผมผมเคยสัมผัสตอนที่มีส่วนร่วมกับการทำบอลอาชีพผมก็พอทราบว่าแฟนบอลอุยนี่แข็งแกร่งมากนะครับแข็งแกร่งจริงๆนะครับแล้วก็
ครับ ครับ ครับผมเก่งมากครับ
เลยอยากจะกลับมาที่เรื่องของผลงานเพราะว่าถ้าดูจากตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยตอนเนี้ย อุตรดิตถ์อยู่อันดับหกเนาะนะครับ
ครับผมครับ
แต่ตามหลังทีมที่เรียกได้ว่าอยู่อันดับที่เหนือกว่าเนี่ยไม่มากเลยนะครับเราถ้าเราไม่นับในส่วนของอุทัยเนี่ย
ครับ
ไล่กันตั้งแต่วัดโบสถ์มาวัดโบสถ์พิษโลกเนาะเชียงรายซิตี้แม่โจ้เนี่ย
ครับผมครับ
คุณห่างแค่ไม่เกิน
ครับ
ห้าหก แต้มอ่ะ
ครับผมครับ
เพราะนั้นในส่วนของตารางคะแนนตอนนี้เนี่ยมองดูแล้วเนี่ย เป้าหมายแรกคือ top four ก่อนถูกไหม
ครับผมครับ
อ่าซึ่งมันมีโอกาสเป็นไปได้ถ้าดูจากโปรแกรมของโค้ชบูจากนี้ในสี่เกมด้วยเนี่ยนะครับก็ดูเหมือนว่าจะเยือนสองเกมติดเกมเกมเกมที่จะถึงวันที่แปดเนี่ยขออนุญาตไม่นับแล้วกันนะ
ครับ ครับ
<laughs> เพราะมั่นใจว่าน่าจะสามแต้มนะครับถึงแม้ว่าจะไปเยือนแต่หลังจากนั้นนะโค้ชบูคุณเยือนวัดโบสถ์
ครับ
คุณรับแม่โจ้แล้วก็คุณรับพิโลกนั่นคือสามเกมในช่วงเดือนมกรา อ่ะผมถามหน่อย
ครับ
เอาไงดีไหวไหม
จริงๆมันเป็นสี่เกมครับเดือนนี้ครับเดือนนี้เราเตะทั้งหมดห้านัดนะครับ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่
เราเราเราเจอ เราเจออันดับสองอันดับสามอันดับสี่อันดับห้าที่อยู่เหนือเราหมดเลยครับ
ใช่ ใช่เลยใช่เลยใช่เลย
เอ่อ เรามาเยือนเชียงรายซิตี้วันที่สามสิบด้วยครับ
อ่าใช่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 อ่ะนั่นน่ะดิโปรแกรมคุณเนี่ยอ่ะ
เดือน เดือนนี้ทั้งเดือน
อ่าถ้าผมไม่นับไม่นับมกราวันวันอ่าวันเสาร์ที่ถึงนี้นะ
ครับ
อ่าจากนั้นมาทั้งเดือนเนี่ยคุณเจอทีมเหนือคุณหมดเลยอ่ะ
ครับ ครับ
อ่ะผมถามหน่อยว่าตกลงโอเคไหมไหวไหม
คือผมผมผมก็ ต้องเป็นต้องบอกว่าไหวเพราะผมเป็นเป็นหัวหัวเรือต้องบอกน้องๆทุกคนว่าเราต้องไหวเราต้องสู้
ครับ
นะครับ
ครับ
เราต้องสู้กับทีมที่ที่เป็นอันดับที่เหนือเราทั้งหมดเนี่ยถ้าเราผ่านได้เราเป็นเพชรถ้าคุณท้อคุณเป็นฐานแน่นอนถ้าคุณไม่สู้ต่อคุณเป็นฐานแน่นอน
อืม อืม
ถ้าคุณสู้ด้วยกันทำด้วยกันเนี่ยเรามองแต่ละแมตช์เลยครับ
อืม อืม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 
นะครับ เราไปเยือนเยือนสองเยือนสามนัดในบ้านสองนัดทั้งหมดห้านัดเนี่ยเยือนสามรับสอง
ใช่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 อ่า ใช่
ซึ่งถ้าดูตามโปรแกรมตารางแข่งห้านัดเนี่ยเราจะหนักกว่าทุกทีมหนักกว่า
ถูกต้อง
วัดโบสถ์หนักกว่าพิษโลกหนักกว่าเชียงรายหนักกว่าแม่โจ้ครับเราหนักที่สุด
ใช่ ใช่ ใช่
แต่ว่าในความหนักในความที่มันยุ่งยากยากเนี่ยถ้าเราผ่านได้
อืม
ที่เหลืออีกสี่นัดท้ายท้ายสี่นัดเนี่ยเดือนต่อไปเนี่ยอันนั้นคือมันเป็นสิ่งที่เราเราเราจะมี มีความที่ กระหายมากกว่าเดิมครับมันสามารถที่จะไปมองมองได้เห็นมองเห็นเลยว่าเราจะไปแชมเปี้ยนลีกหรือไม่ไปเรามองแค่เดือนนี้ครับทั้งเดือนครับ
อืมอืม ใช่ไหมใช่ไหมเพราะว่าโปรแกรมเนี่ยผมพูดตรงๆถ้าคุณผ่านช่วง
ใช่ครับ
เดือนมกราหรือโหดของคุณไปได้เนี่ย นัดสุดท้ายของฤดูกาลเนี่ยคุณเปิดบ้านรับอุทัย
ครับ ครับใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าซึ่งนั่นหมายถึงว่าอย่างที่คุณบอกอะว่าคุณต้องวัดในเดือนนี้ก่อนเลย
ใช่ครับ
อ่าเนี่ยน่าสนใจแล้วก็อยากจะขอฝากไปถึงแฟนบอลดาบหักพิฆาตด้วยนะฮะว่ายังไงเดือนมกราเนี่ยเทสุดใจเชียร์ดาบหักด้วยแล้วกันนะนะครับ
ใช่ครับ ครับผมครับ
อ่านะครับเอาละครับโค้ชบูอยากทิ้งท้ายไว้หน่อยอ่ะคุณจะพูดอะไรกับการที่จะ ให้มันผ่านในช่วงมกราของคุณเนี่ยวิกฤตของไม่ใช่โทษไม่ใช่วิกฤตคือถือว่าช่วงโปรแกรมหนักของคุณเนี่ยอ่ะ
ครับก็คือคือเราเราไม่มองไม่มองไม่มองถึงอดีตที่ผ่านมาเลขแรกเลขอะไรที่ผ่านมาเรามองด้วยว่าหนึ่งมันเป็นเริ่มต้นเลยครับอันนี้คือเป็นเดือนที่เรา ที่เราต้องการให้แฟนคลับกองเชียร์เป็นกำลังใจให้เราเยอะเพราะว่าผมมองดูแล้วผู้บริหารท่านเต็มที่
อืม
ผมชื่นชมผู้บริหารเต็มที่ท่านมี มองถึงขนาดมีการจะให้เก็บตัวนักฟุตบอลด้วยซ้ำ
ไอ้ยะ
เก็บตัวเป็นเดือนเป็นอะไรจากช่วงแข่งขันท่านมองถึงขนาดนั้น
อ่า
แสดงว่าท่านก็ให้ความสำคัญกับพวกเราเรื่องนั้น
ครับ
ส่วนผลงานจะออกมาอย่างไรก็ก็ว่าอีกทีหนึ่งแต่พวกเราเต็มที่แน่นอนแน่นอนครับตรงนี้เมื่อมีโอกาส
อืม
แค่เดือนเดียวคุณได้ต่อไปต่ออีกสองเดือนไปแชมเปี้ยนลีกแต่ถ้าคุณไม่สู้ไม่สู้เดือนนี้คุณก็นั่นแหละครับ
อืม อืม อ
ไปนั่งดูเขาเล่นแชมเปี้ยนลีกืกัน
มอืม
มันจะเป็นอย่างนั้นผมบอกน้องๆทุกคนกับแฟนคลับทุกคนว่า
อ๋อ
อยากให้บรรยากาศดาบหักพิฆาตกลับมาคืน
อ่า
เราเป็นแชมป์มาสองสองสองสามสมัยแล้ว
ใช่ใช่
คนที่ช่วยน้องๆได้ไม่ใช่นักบอลอย่างเดียวครับเสียงเชียร์พวกพวกพี่น้องทั้งนั้นนะครับ
อืม
ที่ไปช่วยน้องๆกำลังใจทั้งนั้นนะครับช่วยได้
อืมอืมอืม
ครับ
เอาละครับวัน
ส่วนผมก็มั่นใจว่าถ้าน้องๆไม่มีใครติดทดแบนนะครับตอนนี้ทีมผมเอ่อจอจอแบนกันตัวหลักทั้งนั้นเลยครับเจ็ดแปดคนทั้งนั้นเลยผมเป็นห่วงเป็นห่วงอย่างเดียวต้อง rotation ให้เป็นต้องต้อง
อ่า <laughs> เอ อมีประเด็นอ่า
เราไม่มีสิทธิ์ rotation นะครับพี่ rotation ไม่ได้เพราะเราเราเราต้องการแต้มทุกแต้ม
อ่าอ่า ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นผู้เล่นหลักๆเราต้องคุยเขาเรื่อง confidence เรื่องเรื่องความสมาธิเขาทุกอย่าง
ครับ
ว่าคุณทำอย่างไรนะครับคุณบาดเจ็บผมเข็นลงเล่นได้แต่ถ้าคุณโดนแบนผมเอาคุณลงเล่นไม่ได้นะผมบอกน้องอย่างนี้ครับ
อื ม อืมอืม
สิ่งสิ่งที่คุยกันไว้ครับ
เอาละครับโค้ชบูวันนี้ต้องขอบคุณที่ให้โอกาสกับการได้คุยกันในส่วนของHIMSANAMตั้งวงเล่าแล้วก็เราจะเป็นกำลังใจให้แล้วก็ติดตามผลงานกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับโค้ชบูครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ ครับครับยินดีครับพี่ ครับยินดีครับ
ครับขอบคุณมากครับครับสวัสดี
สุขภาพแข็งแรงครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ